เราจะไปเที่ยวอาบูดาบี ไปเที่ยวอาบูดาบีกัน ตอนนี้นะคะถึงหมอชิดแล้วค่ะ
ที่ทางหัวลำโพงค่ะจบ
โอเคเรามาแนะนำสมาชิกวันนี้ก่อนนะคะ พี่มิงนะคะ พิมพ์
สวัสดีค่ะ
อยู่บริษัทเดียวกันนะคะ อันนี้ฟ้าค่ะ คุณหมอฟ้านะคะ
สวัสดีค่ะ
รักษาหัวใจ
รักษาใจตัวเองให้ได้ก่อน
อันนี้พี่ว่านนะคะทำงานด้วยกัน วันนี้เรามีสี่คนเท่านั้นนะคะเรา
แต่งตัวไม่เหมือนกันเลยค่ะแบบ
คนละคนละธีมอ่ะ
คนละ
เออ ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณชั่วชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงกว่าเออมาถึงที่
เกือบสองชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง
Central Bus เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยรถที่เรานั่งมาจะหน้าตาแบบนี้
เกือบสองชั่วโมง
ยี่สิบ
อีเด็กนั่งข้างหน้ากูร้องไห้ไปแล้วชั่วโมงครึ่งอีสัตว์
ยี่สิบห้า แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปนั่งแท็กซี่เพื่อไปหาอะไรกินกันนะคะใช่
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วที่เราที่จะไปกิน ไม่บอกหรอกไปกินที่ไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปกินที่ไหนจะถ่ายให้ดูนะ แล้วก็จะไปที่มัสยิดก็จะ
เดี๋ยวมันโป๊ะ
รีวิวเพื่อนๆใส่เอ่ม
น่าจะ อาบายา
อาบายานะคะทุกคน
ความฝันอันสูงสุดของหมอฟ้าคือรายการในแสบบายาอยากมากเป็นสะใภ้อาหรับดีดอก
อยากเป็นสะใภ้อาหรับค่ะ
ทุกคนวันนั้นฟ้าบอกว่าเนี่ย ให้แต่งหน้าแขกๆตัดไปที่พี่ว่าน
แล้วจะแขกยังไงไหวอะ
นี่ บ้านเมืองของอาบูดาบีก็จะมีความแบบ ต่างจากดูไบนิดหน่อยนะคะ แต่ที่นี่มันไม่มี metro ใช่ป่ะพี่
ไม่มี
ไม่มีเนาะการเดินทางมันก็จะยากกว่าที่ดูไบนิดนึง
เราจะเหรอเดี๋ยวเราต้องเดินไปขึ้นแท็กซี่ตรงนู้นนะคะ
อ่ะ
แล้วเราก็จะเปิด map ให้แท็กซี่เลยว่าเราจะไปไหน เพราะว่าเราขี้เกียจสื่อสาร
ใช่
เพราะว่าสื่อสารไม่เคยรู้เรื่อง
ก็คือให้ให้เขาดูตามนี้ไปเลย
ต้อง นี่ค่ะ เราจะไปที่ไหนเราก็ส่งไปให้เขาเลย
location ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ซึ่ง
location อยู่นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอาบูดาบีนะทุกคน
ใช่ค่ะหลายๆคนอ่ะ
อา
ชอบเข้าใจว่า
อืม อืม
ดูไบอ่ะเป็นเมืองหลวงเป็นประเทศ คนอ่ะชอบเข้าใจว่าดูไบมันคือประเทศแต่ไม่ใช่นะคะ
ใช่ แล้วทุกคนชอบพูดว่าไปประเทศดูไบไม่ใช่นะคะ
ดูไบอ่ะคือเมืองเมืองหนึ่งของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่มีเมืองหลวงคืออาบูดาบีค่ะ
ถูก เดี๋ยวพี่ไปไหนก่อนแท็กซี่อยู่นี่
เอ้ยแต่ ไหนอะ นี่ไงคนไทยพูดไปเรื่อยอีดอกไม่โดนอะไรเลย คนไทยพูดไปเรื่อยของจริงกันแล้วก็คือถึงไหนละถึงว่าดูไบถึงแต่ว่าดูไบอ่ะเป็นเมืองที่
โอเค ถึงว่าเอ่ออเมริกาอเมริก
เอ่อเขาทำ business กันมากที่สุดมันเป็นเหมือนแบบเป็น hub business อ่ะ
อืม
ก็เลยแบบเออฮารุฮาราดูไบ
เป็นที่รู้จักเออ
Excuse me,
Yeah.
are we going here? เขาบอกว่าให้ขยับมาหน่อย
Okay. I will open Google Map for you. Okay.
กูจะเปิดเป็นรูปรถได้ไหม
นี่นะคะ
Good afternoon.
แท็กซี่อาบูดาบีค่ะ
เอ้ยเราเอ้ย sorry on my shirt คนไทย
กลัวไม่ได้คอนเทนต์เหรอ
ไม่ใช่คนเดียว
เจ้ามี shot feel อ่ะ
เสื้อประตูทางเสื้อสูทอะ
แล้วที่อาบูอ่ะ
นี่นะคะค่าแท็กซี่นะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่
ห้า
ห้าเดือนห้า
ห้าแฮมอุ้ยที่นี่ถูก
ที่นี่ถูกนะ
ไม่แล้วแล้วแต่
ที
มันไม่เท่า
่
ช่วง
กันเหรอ
ถ้ามันถึงจุด peak อะแบบช่วงเวลาที่คนเลิกงานพร้อมกันอะที่ดูไบมันจะเริ่มที่สิบสองใช่ปะ
แกฉันเคยโดนเริ่มที่สิบสี่จุดสี่
อืม ฮะ
สิบสี่จุดสี่มึงกะเอามึงกะ
เออ กูโดนโกเหรอกูโดน
บางทีที่นี่ก็คือเหมือนเริ่มที่
ไม่ไหวกับ
มึงเสียง
ห้าสิบบาทเนาะ
กลิ่น คือกลิ่นอะไร
ซึ่งอาบูดาบีที่เรามาวันนี้ก็คือเป็นเมืองหลวงของสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์
ถูกต้องค่ะสิบคะแนนค่ะ ติ๊งตอง
เออก็คือเรียกว่า Uae นั่นเอง ไม่ใช่ประเทศดูไบนะคะ เข้าใจผิด
This better.
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ อุ๊ย ลืมถ่ายรูปอาหาร เมื่อกี้เรากินอาหารที่เป็นแบบว่า
เราทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะ insert รูปไปนะคะ
ตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่กูตัดต่อนะจอยตัดต่อ กูก็พูดไปเรื่อย
โอเค แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่มัสยิด ที่ชื่อว่า
Grand
มอส
Chic more something what it say
ชิคเซ
So this one is correct, right?
Chic
ชิคเซอะไรสักอย่าง
What for
Yeah, شكرا, thank you.
โอเค
เออ ข้างหน้าก็ปล่อยเขาส่องกระจกจบ แต่ว่าคนที่ดู YouTube อันนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็จะบอกว่า part เนี้ยไม่มีอะไรเลยกูอยากส่องกระจก
คือต้น เหตุก็คือ
แน่เนี่ยมึงพูดไม่จบแล้วไอ้เหี้ยเขากอไปแล้ว อืมมามา
เอาอ่ะ ร้อยเหตุการณ์กูได้จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวการใจมาสยิดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปดู
อีฉัน
กันเลยว่าการใส่ชุด
You have uh,
จะเป็นไง
you have
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ถึงที่มัสยิดหลวงเชคไซยิดแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ โอเค อากาศตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ ดูจากที่พี่ว่านกลางร่ม
รู้เลยว่าใครคนไทยอีดอกพกร่มมาเวอร์
จริงที่นี่แบบ คือเห็นด้วยตามันแบบ อ่ะ รู้สึกยังไงบ้าง นี่ยังไม่เดินเข้าไปไม่ไม่เอาเอามัสยิดสิ
ร้อนค่ะแดดแยงตาเนาะ มันสิสวยมาก
ยังไม่ถึง
สวยมาก
ทุกคนมันแบบ
ประเด็น
like amazing it's amazing
เอ อ
and I mean it.
ดูดูด้วยตาเปล่าแบบไกลๆอ่ะ รู้สึกว่าแบบ
เหมือนพระราชวัง
เออ มันทำให้รู้สึก
feel แบบพระราชวัง
ความรู้สึกแบบ
อลาดินไหมเหมือนในเรื่องเออเหมือนในเรื่องของอลาดิน
ยิ่งใหญ่อ่ะโออา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมไม่ให้เรา โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไป แต่ว่ายังไม่ทราบว่าค่าเข้าหรือว่า เอ่อ ค่าอาบายามันเท่าไหร่หรือยังไงเดี๋ยวจะแบบดู
เดี๋ยวก่อนนะเขาพาเราไปไหนอ่ะ
อลังมากค่ะ
สวยมาก
ชื่อว่าอะไรคะมัสยิดอะไร
ชิค ชิคเลยนะ ชิคไซเยต
เออชื่อมัสยิดว่าอะไรคะ
รู้จักแค่ Grand Mosque อะค่ะ ไม่ไม่รู้แล้วว่าชื่ออะไร
เกิดอะไรขึ้นคะคุณฟ้า
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางเนี้ยค่ะ จะไปสำหรับเออละหมาดแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเหมือนอย่างเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเขาให้เข้าจากทางนั้น
อืม อืม
เราต้องไปเอา
อ่า
get the um access
เหมือนไปเอาตั๋วแหละ
access like for the guard
ใช่ปะ
อืม
เขาก็จะเช็ค dress code เราก่อนว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คือเราต้องเดินจากผ่านจากใต้ดินอะ
นี่
ไม่ผ่าน
คือมึงไม่ได้มา pray แน่ๆหนึ่ง
like body มันให้อ่ะ
ชุด กูไม่เหมือนเหรอ อันนี้อันนี้คือไม่ใช่แน่
ก็ผ่านอยู่ไหม ไม่ใช่แน่ๆ
เราต้องเดินเราเรามันถ้าจะไปเราต้องแบบอะ
เราต้องไปเอา guard access เราไป
อ๋อเนี่ย
แล้วก็
อันเนี้ยคือคนที่เขามา
underground underground
pray กันนะเขาก็จะเดินทางนี้ได้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องลงไปชั้นใต้ดินเพื่อที่จะเข้าไปโบสถ์เพราะว่าเราไม่ได้ไปสวด
ใช่ ไม่ได้ไปละหมาด
ของเขาละหมาดของเขาเออนี่ข้างหลังสวยมาก
เอออันนี้เหมือนฉันดูคลิปนาว เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยสวยจริงสวยมาก
ทุกคนทุกคน
ไปไหน
เฮ้ยสวยจริงต้องเอาต้องตัวออก
เมืองมานี่ก่อนฝากใส่ดิ มาแอปหลายๆนี่คือข้างในมันจะเป็นโดมนะทุกคน เราอ่ะต้องเดินลงมาข้างล่างแบบนี้ เพื่อที่จะมาเอาบัตร เพื่อเข้าไปในมัสยิด
เพื่อเข้าไปในมัสยิดนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะดูว่าเราจะได้ชุดอบายาจากที่ไหนหรือว่าเราต้องซื้อหรือว่าเราจะเขามีให้เราข้างหน้าปะมีให้เราเช่าปะ
ใช่แล้ว คิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี้ยที่แบบขายเป็นชุดอะทุกคน
คาปูชิโน่
เออ
<laughs> ไปเรื่อย
แล้ว แล้วแต่ว่าใครอยากจะ design your own dress นะคะ โหดำแล้ววันเดียว ไปดูกันเลย สรุปนะคะ
هاي المرة هاي هاي موسوعة بالإسلام هاي.
โอเค ตอนนี้นะคะ เข้ามาแล้วชุดนะคะ สนนราคาที่ สี่สิบห้าแฮม
สี่สิบห้านะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเป็น
เฮ้ยเขาไม่อ่าน
ชุดเราสองคนเหมือนชุดนอนเลย <laughs> โอเค เราจะมาดูแผนที่ทั้งหมดของมัสยิดนี้กัน
We will do this is project.
โหแบบมันยิ่งใหญ่มากเลยแก เป็นไง เออ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปในมัสยิดแล้ว คือทุกคนอ่ะ ต้องใส่ชุดที่แบบเป็นเป็นของเขา ก็คือต้องปิดผม แต่ว่าหมวกไม่ได้นะ แล้วก็ห้ามโชว์ส่วนร่างกาย คือห้ามแต่งตัวโป๊ แล้วก็ต้องคุมคุมส่วนของร่างกายอะไรอย่างงี้ ก็คือเห็นได้แค่มือคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทุกคนก็เลยต้องทำตามระเบียบด้วยการไปซื้ออะไรแบบนี้มานะคะ อันนี้ก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเหมือนกัน มันก็จะมี มันก็จะมีสี มันก็จะมีสีแบบต่างกันไป อันนี้ก็จะไม่
ใช่ขึ้นอยู่กับไซส์ว่าเราต้องใส่ใส่ไซส์อะไร
ขึ้นอยู่กับไซส์ ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
เพลงนั้นต้องเข้าแล้วเพลงใน
ถ้าสีดำขั้นต่ำร้อยร้อยแฮม
ร้อยแฮมอันเนี้ยร้อยเดียว
เออนี่ค่ะ ก็คือนี้
ไม่ใช่ร้อยบาทนะอีกร้อยเดียวร้อยแฮมอ่ะ
ก็คือพันพันบาท
หนึ่งพันบาท
โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ พอดีว่าห้ามเสียงดัง
ไม่แล้วตอนนี้กูเหมือนอะไรเนี่ย
ดูดิ เนี่ย โปร่งเวอร์อ่ะ เออ ไหนคุณว่าน เออ สาวอาหรับ หน้าเกาหลีสุดๆ ก็คือที่นี่นะคะ ใช้เวลาสร้างประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีได้แล้วก็มีเอ่อพรมที่แบบคอไว้เพลกันอะแบบผืนใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ขอดูกัน
แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีการแบบหยุดการก่อสร้างไปประมาณหนึ่งปี เออเพราะอะไรจำไม่ได้ละเดี๋ยวไปพูดใหม่
นี่นี่นะคะ
บริษัทนี้ก็คือ carpet ที่บอกว่าเป็นผืนเดียวที่ทอกันแบบใหญ่ที่สุดในโลก แล้วที่นี่นะ แบบว่าจุคนได้สี่หมื่นคนค่ะ reaction หน่อย
ตกใจ
ระวัง จุคนได้ถึงสี่หมื่นคนเลยนะคะคุณพี่แล้วความกว้างของที่นี่นะคะ
โอ้
ประมาณสี่แสนตารางเมตรค่ะ
ไอ้เหี้ยใหญ่เด้อ
ใหญ่เออ ที่นี่ชื่อมัสยิดอะไรคะ
อุ้ย
ตอบไม่ได้ ชีคไซเยส ชีคไซเยส mosque
แกนมอส แกนมอส
What What is the the name of this place?
I know only mosque like the Grand Mosque
แกน
<laughs>
อ่ะ
ชิคชิคเซนแกนมอสอะไร something
เอ่อ Sheikh Zayed
ชิคเซนแกน
เซน
Grand Mosque โอเค
Mosque
นี่ความจึ้งอ่ะ
เรามีไกด์ไงเรามีไกด์
เออเรามีไกด์นะคะ
private ความจริงเราต้องกินดิ มันจะเป็นไงวะ
มืออย่าเลยหน้ากูบาดมาก นี่เราเราเป็นแบบ
มันเหมือนแม่มดอะมึง
ชุดคู่นะคะ
มึงมันเหมือนแม่มดจริงๆนะเว้ย
แล้วคนเนี้ย
เมียเมียแค่
ศาสตราจารย์สเนป
เมียแค่
มึงบูลลี่ มึงท้าทายระบบ
เมียแขกเลยนะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นข้างในเราทุกคนแบบสวยมากๆดูสิ เออ แล้วก็ เออ แต่ว่าไม่ชัวร์ว่าเขาเข้าไป pray กันตรงไหน เดี๋ยวจะไปถามมาให้นะคะ ก็คือไม่มีไม่มีค่าเข้าเนาะไม่มีค่าเข้าเนาะ
มาค่ะ มาตรงไหน เอากล้อง ไม่มีไม่มี
เออคือเหมือนเขาจะให้เราสแกนเป็น คิว อาร์ code แล้วก็เป็นการเข้าแต่ว่าเขาก็จะเคร่งเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ
เอาเต็มตัวหรือว่า เอาเต็มตัวได้
อ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ ก็คือที่ที่คนเอาไว้ เอ่อ pray กันอ่ะ ก็จะเป็นข้างในแล้ว อุ้ย
เอาเนี่ยขายขำไม่ได้ขายความรู้แล้ว
นี่นะคะก็คือแบบ ความจึ้งอ่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปข้างในเราไปถ่ายรายละเอียดข้างในอีกทีนะ คือ ดู
ค่ะแปล ด้วยกัน
โอเค
วุ่นวายมากชีวิต
ลม เอ้ย อากาศเริ่มดีขึ้นนะ
มึงเราต้องรีบไปก่อนแสงจะหมด
ไปทางไหน ความรู้สึกนะคะ ก็คือมันโอ่อ่ามากเนาะ มันแบบว่า
อลังอ่ะ
อลังอ่ะ
โอ้เห็นเห็นแล้วก็เอ้ยว้าวมันมีความ
จริง อืม
ว้าวซ่า
ดูดิ อย่างอันเนี้ย ก็มีความแบบว่าเขาปานี่อะทุกจุดอะ นี่คิดว่าแบบ ข้างในคือยิ่งกุย มันต้องแบบว่าค่อนข้างสำรวมนิดนึงนะคะ ข้างในก็จะเป็น feel แบบว่า คนเขามา pray กัน แต่คิดว่าที่มันจุได้ถึงสี่หมื่นคนเนี่ยอาจจะต้องออกมายันข้างนอกนี้เลย เมื่อฉันหมดแรงทำคอนเทนต์แล้ว และยังมีคนที่มีแรงในการถ่ายรูปอีก
แพนไปแพนไป
ผู้หญิงมีอยู่สองประเภท
You can see this. It's very expensive.
อุ้ย
Very this one because you know this is handmade, handmade, huh?
อ๋อ handmade
See?
นี่นะคะ
Oh my god
กระเบื้องมันจะแพงมาก แล้วก็ติดอยู่แบบนี้ทุกเสาเลยนะคะ มีความแบบอลังกุย ตุยเซ่เลิศสุดๆอะความแบบคนแขกอะเขาทำแบบทำถึงทุกอย่างเนาะต้องมานะคะสำหรับคิดว่าไม่ต้องมาก็ได้อะแต่ว่าถ้าอยากมาก็ควรมาจริงๆสำหรับชาวมุสลิมเนาะแบบว่า
อืม
คิดว่าน่าจะแบบทัชใจกว่าเราอีกอะอืม
อืม หมด
ยังไง
แบตหมด
มันเป็นยังไง
มันโอเคมากเลยค่ะ
เออ เออ เอามีเชือกอยู่นี่ เจเข้าไปยังไงอะ
เขาบอกห้ามเข้า
ฮะ
ดูดิฮะ
เราเข้าไปคุยโทรศัพท์เลย
แกไปไหนอ่ะแกไปทำไมอ่ะ
อ๋อตรงเนี้ย อยากกินโค้กอะเดี๋ยวแวะบูธมันมีโค้กขายอะ
โอเค
ได้เธออย่าลืมซื้อผ้าอนามัย
เออ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เอาแล้วบอกในคลิปเลยนะ
แล้วบอกในคลิปเลยรู้เราเป็นแมนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ มันเลิศมากทุกคนอยากให้ถ่ายให้ความสวยงามนะคะถ่ายความสวยงามนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาที่นี่นะคะ ก็เอ่อขอ ขอแนะนำแล้วกันใครที่มาเที่ยวที่อาบูดาบีนะคะ ก็ก็ลองมากันได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีเวลารู้สึกว่าไม่แน่ใจ
Close this video.
ก็คือไปไหนก็มีคอนเทนต์เสมอนะคะ คือแบบ
นี่ไง
นะพ่อคือไนท์กับทุกคน
เป็นคนออเดอร์
ก็คือมีคอนเทนต์นะคะ แต่ว่าเราจะไม่
ไม่
เล่ารายละเอียดละกันเออเพราะว่า
ขอไม่ลง detail ค่ะเพราะว่ามันดราม่า
เป็นประเด็นระหว่างประเทศได้เลย
ใช่
เอาเป็นว่า
يلا Betty, it's your it's your challenge. Where is our car?
We go here and then we go that way.
Where?
ขวาไม่ใช่หรอนู่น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 
No no เออเนี่ย this way this way อย่าดื้อตามมา
น่ะมันมันอยู่ซ้ายนู่นปะ
ใช่ไม่ใช่ฝั่งนั้นน่ะ
เออ
is that side
มึง ฝากถือก่อนได้ไหมจะถอดเสื้อชุดอบายาแล้ว
โอเค
ไม่ไหวแล้ว
ก็คือแต่ว่าอยากจะมาชื่นชมวิธีการจัดการของเพื่อนเรา
ใช่ค่ะเพื่อนค่ะ
เขาแบบมีวุฒิภาวะสูงมาก เพราะว่าพวกเราอ่ะอ่ะพูดตามจริงก็คือเราไม่รู้กฎที่นี่แล้วไม่มีใครสักคนที่เป็นแบบแอมมุสลิมแท้ เออ
อีตัวต้นเรื่อง
เราไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ไม่มีความรู้มาก่อนว่าภายข้างในเขาเป็นยังไงขนาดนั้น
เออสวย สวยไหม
ซึ่ง
เก็บเอาไว้เลยนะคะ
โอเค
เก็บแน่ล่ะ เลือกแพงกว่าเพื่อนด้วยกูอะเออ
โอเคก็ขอสารภาพว่าเราผิดจริงๆ ตอนนี้หมดสภาพทุกคนกำลังกลับบ้าน
จริง โอ้โหหน้าคุณแบบเยี่ยมมาก
หลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้น
พี่หนูหนูเอาพี่ปะ มันเหนื่อย
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากเลย
มิง
แป๊บนึงพี่ว่านส่งให้พี่อยู่
พี่มิงคือ
สวัสดีค่ะ กูคือ
ใส่หมวกตลอดเวลาแล้วนะตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวมึงเจอ มึงรู้จักป้าหมวกกันน็อกไทยแลนด์
ซึ่งไอคนไทยก็คือเอ่อกันหมดเลยค่ะ แต่ว่า
ฟ้าส่งมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเยอะมาก
มีคนไฟให้เราก็คือสุดมาก
มันเป็นเกินร้อย จริงเหรอ
มีมีรูปฉันไหม
วันนี้
ไม่มีในกล้องหนูแต่ว่าอยู่ในกล้องพี่หนูว่ามี
Thank you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ผัดไทย
ตอนนี้นะคะ
Thank you. This
Thank you.
this one for my this one for
ตอนนี้นะคะ
This is your pad Thai. You got it already.
นี่ผัดไทยเดอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ดูไบนะคะ
แต่ว่า อาหารไทยหากินง่ายนะคะ จะบอก
นี่ค่ะ เต็มโต๊ะของจริง ไม่ต้องอยู่ไทยก็ได้กิน
หิวมาก
เออตอนนี้อยู่กับ
ลดความอ้วน
พี่ๆที่ทำงานและเพื่อนนะคะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่สี่จุดแปด
อร่อย
ดาวนะจ๊ะ เออ
แล้วขาดอีกศูนย์จุดสองจะครบห้าดาวอ่ะ เป็นอะไรไม่ครบอ่ะ
กูเองแหละที่ไปกดต่ำให้เอาเอง
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กดให้เขาอ่ะ
<laughs> เขาก็จะมีแบบบุฟเฟ่ราคาห้าสิบสอง
ไม่บอกเขาว่าอย่างเงี้ยได้
เธอฉันกลัวแบบว่าอิ่มอ่ะ
เอาลูกชิ้นอีก
ดีต้องไงถึง
อีกสอง
ว่า ลูกชิ้นเลขอะไรวะ
ต้องเกิดให้เขาป่ะ
feel แบบ
เราก็จะนี่เมนูนะคะ
มันเหมือนอะไรไม่รู้อะ
ห้าสิบสอง ติ่มซำ
เหมือนอาหารไทยอะพี่
มีชาบูรวมอยู่ด้วย สุดๆ